สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ KowClip Channel คลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม Civilization หก กับประเทศจีนและ ปิดฉาก การท่องอวกาศนะครับ เอ่อ part ที่แล้วเราส่งจรวดออกไปสำรวจอวกาศแล้วนะครับอ่ะไปได้หนึ่งปีแสงแล้ว เราจะเคลื่อนที่ หนึ่งปีแสงทุกๆหนึ่ง turn นะครับ แต่มันมีวิธีที่เราจะทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นอยู่นะ ก็คือ โปรเจกต์นี้ครับเลเซอร์ นี่เลย กระลาเอ่อมันอ่านว่าอะไร Lagrange Laser แล้วก็ Terrestrial Laser นะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเลเซอร์ที่เอาไว้ใช้นำทาง เอ่อสถานีไม่ใช่จรวดที่คณะสำรวจอวกาศอ่ะ เออ มันจะต่างกันตรงที่อันนึงจะใช้อลูมิเนียมนะครับ อันนึงจะใช้พลังงานไฟฟ้านะ ผมชอบอลูมิเนียมมากกว่าเพราะใช้แค่สามสิบ สร้างเสร็จปุ๊บเราไม่ต้องใช้อลูมิเนียมในการ เอ่อซ่อมบำรุงอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเสียสามสิบปุ๊บที่เหลือไม่ต้องทำอะไรละ เนี่ยผมเลยดองอลูมิเนียมไว้เยอะมากนะครับ เพื่อโปรเจกต์นี้โดยเฉพาะ แต่ปัญหาก็คือเราต้อง วิจัยไม่ถึงก่อนนะครับ ก็คือเหลืออีกสอง turn บวกสี่เป็นหก turn เป็นเหลืออีกแปด turn ถึงจะได้สร้างนะครับ ก็ อ่ะเรามีวิศวกร part ที่แล้วผมใช้ไปรอบหนึ่งแล้ว part นี้ใช้ไปอีกครับ เพิ่มโปรเจกต์เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มสร้างเอ่อเฟืองที่ใช้สร้างโปรเจกต์อวกาศเนี่ยจะ เอ่อจะได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ ตอนนี้ผมใช้นักวิทย์ไปหนึ่งครั้ง แล้วก็วิศวะไปสองครั้งนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นสามเท่าตัว เพราะฉะนั้นเราจะสร้างเร็วเป็นสี่เท่าจากของเดิม แต่ตอนนี้เรายังสร้างไม่ได้เพราะเรายังไม่มีเทคโนโลยีนั้นนะครับ ก็ตามนั้นแหละ ผมสงบศึกกับเขมรแล้วด้วย แล้วก็ แอทเทคงบศึกเลยไหม ตามนั้นครับ เรียบร้อยไม่รบกับใครละ ตั้งรับอย่างเดียว ตอนนี้ turn ถัดไป รอเทคโนโลยีแล้วปล่อยจรวดอย่างเดียวครับ ไม่ทำอะไรมาก <laughs> ดองละ ดองอลูมิเนียม เมืองเราเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ย ลืมเปลี่ยนไปทำโปรเจกต์วิทย์แทนนะเนี่ย วิศวะไม่ต้องการแล้วครับ ไม่มีคนดีๆที่เราต้องใช้ละ เอ่อแอสเท็กอยากเปิดประเทศแล้วก็อยากได้กาแฟ เอ่อ ส่งสองอย่างนี้มาให้หน่อยสิ ได้ครับ จัดไป ต้องทำให้เมืองมีความสุขนะ กด city ปุ๊บ เอ่อ ความสุขเป็นไงบ้าง คอน content content ก็ถือว่าโอเคนะ ก็เลย content ก็คือปานกลางอ่ะ คือศูนย์นั่นเองนะ โอเค เมืองเฮลเบิร์ก อืม งั้นทำ food market ก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้อาหารลดอยู่นะ แล้วก็ ทำโรงงาน โอเค spy ขโมย เอ้ย เก็บข้อมูลก่อนแล้วกัน จริงๆ อัปเกรดได้นะเนี่ย <laughs> แต่ไม่อัพ อ้าว อิงคา ประกาศความเป็นเพื่อนแล้ว โอ้โห จะเป็นเพื่อนกับทุกคนแล้วมั้งเนี่ย มีแต่เยอรมันนี่แหละ ที่เป็นเพื่อนไม่ได้เรายึดเมืองเขามานะครับ <laughs> ยึดเมืองหลวงเข้ามาด้วยเนี่ย อืม นี่ไง เยอรมัน เกลียดตลอด เราไปยึดเมืองหลวงเข้ามา เขาไม่มีทางชอบเราอยู่แล้ว ไดโดกำลังตีเยอรมันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ดีโด ใช่นะครับ ดีโดกับชาก้า เดินบุกตามสบาย ผมจะไม่ยุ่ง เนี่ยแต่ละ turn มันนานมากเลยดูดิ turn หนึ่งเป็นนาทีเลยมั้งเนี่ย เล่นสิบสองคนเนี่ย สิบสอง เอ ไอ เนี่ย เอ่อ ทำ trader ก่อน ไม่เอาละไอ้พวกเนี้ย แล้วก็ทำโปรเจกต์วิทย์ดีกว่า เมืองนี้ล่ะ ทำ trader ได้อีกปะ ไม่ได้แล้วนะครับ อืม ถ้าเรือก็สร้างได้ ไม่เอา ถ้าจะให้ช่วยก็ช่วยทำอะไรเดีย ช่วยทำเงินนะ Commercial Hub หรือท่าเรือดิ ท่าเรือดีกว่า มันเป็นที่ที่อยู่ในน้ำอ่ะ เดี๋ยวสร้างท่าเรือเสร็จก็วิจัยวิทย์ครับ โอเค สปาย เก็บข้อมูลก่อน เดี๋ยวให้ขโมยเงิน ส่วนมีตรงไหนที่ยังไม่วิจัยวิทย์อีกปะ อ่า เมืองแฟรงก์เฟิร์ต อืม เอางานวิทย์มา แฟรงก์เฟิร์ตทำอะไรได้บ้างนะครับ สร้าง Stock Exchange ได้ด้วย สร้างไปก่อน เอาเงินมา พ่อค้าเมืองช้างอ่าน ไปเลยครับ ขอเฟืองแปด อืม builder ยังไม่สมบูรณ์เนี่ย ตรงนี้ยังทำเฟืองได้อีกที่หนึ่ง แต่ก็เมืองนี้ก็เยอะแล้วอ่ะ เฟืองร้อยห้าแปดนี่คือสุดๆแล้วอ่ะ ยังต้องเอามากกว่านี้อีกเหรอ อืม เมืองออกแลนด์ ก็มี guild vault ที่ยังไม่ได้สร้าง โอ้โห สร้างอย่างอื่นได้เยอะเลย Entertainment Complex Guild Vault อืม อยากได้เทคโนโลยีแล้วอะ Off World Mission เนี่ย เราได้ boost มาด้วยเหรอ <laughs> ได้ boost ตอนไหนวะ โอเค ได้ boost อีกแล้ว เอ่อ คณะรัฐทูตส่งไปออกแลนด์ครับ มา เป็นพันธมิตรกันซะดีๆ โป๊ะหนึ่งทีครับ วิทย์เก้าร้อยยี่สิบ ไม่มีอะไรมาก จับเวลาดิ หนึ่ง turn ผ่านไปกี่นาทีถึงจะจบหนึ่ง turn เนี่ย เฮ้ย เงินเป็นหมื่นเลย ทำไมไม่ใช้บ้างเนี่ย ลืมใช้เงินทุกทีเลยนะ เออเรามีนักวิทย์ อืม วิศวกรกับนักวิทย์ที่อยากได้ไม่มีแล้วนะครับ ผมว่าก็หมดแล้วอะ เฮ้ย เดี๋ยว กดผิด ดีนะ ยังไม่จบ turn มันจะซื้อให้เราปะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกค่าเฟส เราไม่ได้ใช้อย่างอื่นอยู่แล้ว ซื้อมาก็ได้ เหมือนพ่อค้านี่มันจะแบบ ให้นักท่องเที่ยวบวกสิบในแต่ละโซนนะเนี่ย เดี๋ยวพายุหิมะเกิด ผมไม่ได้ซื้อใช่ไหม ไม่ได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวแต่ยังไงก็ได้อยู่แล้ว เออเดี๋ยวเอาเงินซื้อก่อน สร้างกิลมา โอเค Stock Exchange ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวหาทำอย่างอื่นดีกว่า อืม อควาเรียมครับ โอ้เมืองเฮลเบิร์ก ซื้อ Factory เออเดี๋ยวซื้อ Builder ด้วย ผมใส่การ์ด Builder อยู่หรือเปล่า ไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนการ์ด เอ่อ Builder คนใหม่ ชาร์จบวกสองด้วย แล้วเราจะได้เอามาอัดใส่โปรเจกต์ Off World Mission ของเรา สำรวจอวกาศ เงินเราเก้าร้อยเลยเหรอ เอามาจากไหนเก้าร้อย ร้อยสิบห้าจาก อ๋อ จากเขมร สงบศึกเขมร จำได้แล้ว part ที่แล้วนะครับ ถล่มเขาไปเยอะจนเขากลัวมาก ส่งเงินให้เราหมดเลยแบบสงบศึกเถอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฟเดริก คุณมาทำอะไรสิงคโปร์ของผม เฟเดริก หืม เฟเดริก ทำไมทำอย่างนี้เนี่ย เฟเดริก หืม เล่นอะไร ต้องเคลียร์กับเฟเดริกปะเนี่ย ลืมไปแล้ว มัน มันจบหรือยังเนี่ย turn นี้เนี่ย <laughs> โอ้โห สองนาทีครึ่งปะเนี่ย
I must go down to the
หรือผมกดไปแล้ว turn หนึ่งงง จำไม่ได้ลืม เอ่อ Take no time นี่แหละ ไป เฟเดริก คุณทำอะไรกับสิงคโปร์ของผม ไปครับ ส่งเข้าเมืองหลวงให้หมด เดือนถัดไป เดือนถัดไปก็ได้เลเซอร์แล้วนะครับ เราจะได้เริ่มสร้างกันสักทีนะ โอเคครับคุณผู้ชม turn ละหนึ่งนาทีเนี่ย Future is now เอ้า อะไรเนี่ย achievement อะไร
No, my friends, we have not fallen back.
โอเคครับ ได้สถานี
A people without the knowledge.
เลเซอร์แล้วแล้วก็เปลี่ยนการ์ดพอดี เดี๋ยวเอา builder เอ่อ builder ที่สร้างเสร็จใหม่บวกสองชาร์จนะครับ อืม ผมไม่ต้องการค่าวิทย์ละ ไม่ต้องการเยอะขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะเราได้เทคโนโลยีเลเซอร์มาแล้ว เดี๋ยวผมซื้อ builder เลย เอ่อ โอเค เดี๋ยวให้มานี่ ปุ๊บ ไม่ต้องไม่ต้องทำโปรเจกต์วิทย์แล้วครับ ปล่อยเลเซอร์เลย เนี่ย เลเซอร์ละหนึ่ง turn โอ้โห คือแบบ turn เดียว คือคุณผู้ชมครับ คือไอ้ที่เคยบอก เอ้ย ที่บอกไว้ต้น part นะว่าผมใช้นักวิทย์กับนักวิศวกรน่ะ ทำสร้างโปรเจกต์เนี่ยจะได้เฟืองเป็นสี่เท่านะครับ เนี่ย ตอนนี้เมืองผมเฟืองร้อยห้าสิบ แต่ผมสามารถสร้างสถานีเลเซอร์ที่ใช้เฟืองหกร้อยได้ในถึง turn นะครับ เพราะว่า ร้อยห้าสิบคูณสี่เท่ากับหกร้อยนะครับ พอดี เนี่ยดูดิ <laughs> พลังของมอสเลียมและวิศวกรและนักวิทย์ ไม่เอาละ เดี๋ยวทำเลเซอร์ อืม laser station ไปครับ โอเค เลือก Giant Dead Robot Artifact เครื่องบิน เครื่องบินแล้วกัน เอ่อ เทคโนโลยีที่จะ Research Future Tech ครับ แล้วก็ไม่มีละ ไม่ต้องใส่ละคณะรัฐทูต ต่อไปคือการปกป้องเมือง Counter Spy Counter Spy ที่นี่แหละ โอเค เฟืองอันนี้เยอะแล้ว ใช่ไหม เมืองนี้ ร้อยห้าสิบ โอเค งั้นส่งไปเมืองอื่นนี่ไหม ไปอัพยศครับ อัพมั่วแล้ว ไม่ได้อ่านเลยตะเกีย ไปครับ turn แรก ปล่อย laser station เอ่อ laser station จะเพิ่ม turn เอ่อ เพิ่มการเดินทางในแต่ละปีแสงของเรานะครับ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่มหนึ่งปีแสงต่อ turn ใช่ป่ะ เดี๋ยวมาดู turn ถัดไปนะครับว่า มันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองนะ ต่อ turn โอเคครับ ปล่อยเลเซอร์แรกไปแล้วครับ เงี้ยว อ่ะ แล้วมาดูกัน วิทใช่ป่ะ เนี่ยสองปีแสงต่อ turn นะ ตอนนี้เราเหลือ อ่าห้าสิบลบแปดนะครับ เหลือสี่สิบสองปีแสง แต่เราขึ้นที่สองปีแสงต่อ turn เพราะฉะนั้นเราจะใช้ยี่สิบเอ็ด turn ในการชนะนะครับ แต่เราจะทำเราจะสามารถเร่งได้เร็วขึ้นกว่านั้นน่ะ เอ่อ พ่อค้าคนนี้เอาเลย อืม ส่วนเมืองนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย ทำอะไรก็ทำไป โปรเจกต์ โปรจง โปรเจกต์ ไปครับ อ่า builder มานี่เลย แล้วก็เดี๋ยวยัดชาร์จเข้านะครับ แล้วก็ผมเอาเงินมาซื้อ builder เพิ่ม เดี๋ยวคนนี้มาเมืองนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ คนนี้ต้องมาตรงนี้ นี่ปล่อยจรวดตรงนี้นะครับ อ่า ขโมย ไป turn ถัดไป อย่ารอช้า รีบเล่นรีบจบ turn ถัดไปเราจะสร้าง เราจะปล่อยอีกสามเลเซอร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงเนี้ย เราก็จะกลายจากสองเป็นห้าปีแสงนะครับ แล้วมันก็จะหารไอตัวหารไอการเดินทางลงไปอีกอะ่ะ ก็เหลือไม่เกินสิบ turn แล้วถ้าเป็นห้าปีแสงต่อ turn นะ ก็จะเหลือประมาณเก้า turn นะครับ ในการชนะ แต่ผมก็จะปล่อยออกไปอีกครับ มันก็จะลด turn ลงไปอีกนะ โอ้โห ภูเขาไฟระเบิด มาครับ ปล่อยจรวด หนึ่งลำ สองลำ สามลำ อือหือ สุดยอดไปเลยครับ มาดูกัน เราก็จะเคลื่อนที่ห้าปีแสงต่อ turn นะครับ แล้วเราเหลือสี่สิบ turn ใช่ป่ะ ก็สี่สิบหารห้าก็เหลือแปด turn แปด turn เราจะชนะ แต่เราสามารถเร่งให้เร็วกว่านั้นได้นะครับ ก็คือสร้างเลเซอร์ อีก สร้างเลเซอร์เพิ่มนะ เนี่ยสอง turn ปุ๊บ อันนี้ก็สร้างอีกนะครับ อลูมิเนียมผมเยอะมากเนี่ย เก็บไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ไปครับ แล้วเราก็สามารถ ยัด builder เข้าไปได้นะ จากสองเหลือหนึ่ง turn นะครับเนี่ย โอ้โห ผมว่าเพราะความสามารถไอ้นั่นแน่เลย ไอ้วิศวกรทั้งหมดอะ เออแล้วเดี๋ยวเราซื้อ builder ออกมาอีก อืมฮึมาทางนี้ ส่วนคนนี้เดี๋ยวมาซื้อเลยแล้วกัน ไม่รอละ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ อยากจบไวๆนะ โอเค turn ถัดไปเลย เออที่ผมเอา builder ใส่เข้าไปในฐานจรวดได้ เพราะว่าผมสร้าง เอ่อ นี่นะครับ สิ่งปลูกสร้างใน Government Plaza อันเนี้ย เขมรอะไร กำลัง คนกำลังอธิบาย คุณผู้ชมมาขัดขวางจังหวะ เนี่ยครับ Royal Society นะครับ Builder เนี่ยจะได้ความสามารถในการใช้ชาร์จทั้งหมด เปลี่ยนให้กลายเป็นเฟืองสำหรับ District Project นะครับ หรือโปรเจกต์ในเขตนั้นๆนะครับ ซึ่ง ไอ้พวกนี้ก็นับเป็นโปรเจกต์นะ ไอ้พวก เอ่อ อวกาศเนี่ย เนี่ยเห็นปะมันอยู่ในโหมดโปรเจกต์นะครับ ทำให้ Builder สามารถยัดชาร์จลงไปได้ จริงผมน่าจะซื้อ Builder ที่เมืองนี้ด้วยนะ เดี๋ยว turn ถัดไปทำอย่างนั้นแล้วกันนะ โอเคครับ ปล่อยไปอีกสามสถานี นั่นแหละ โอ้สุดยอดมาก เป็นไงละ วิทยาศาสตร์ นี่ครับ แปดปีแสงต่อ turn แล้วเราก็เหลืออีก สามสิบห้า ใช่ปะ เหลืออีกห้า turn แล้วก็ชนะแล้วครับคุณผู้ชม แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เราก็เร่งเข้าไปอีกครับ โดยการสร้าง เอ่อ เมืองนี้มี power เท่าไหร่ หก เอ่อ อันนี้ power ห้า เอ่อ อลูมิเนียมเราไม่พอละ เดี๋ยวผมให้คนนี้ ตรงนี้มี power แปด ใช่ปะ Laser Station ไปด้วย โอเค Builder เดิน เดิน ยัดชาร์จเลยครับ อืม เหลือสอง turn เหลืออีกปิ่มเดียวเองอะ เดี๋ยวซื้อเลยครับ อืม ซื้อออกมา Builder ซื้อออกมาอีก นี่ด้วย อยากได้พลังงานเพิ่มจังเลย แต่ไม่ต้องแล้วมั้ง อัปเกรด spy อัพมั่วแล้ว turn ถัดไปเลยครับ เหลืออีกห้า turn ชนะ แต่สามารถเร่งได้อีกนะ ก็น่าจะเหลืออีก ไม่เกินห้า turn อะชนะแล้วคุณผู้ชม จิวปะล่ะ <laughs> จากตอนแรกต้องรอห้าสิบ turn อะผ่านไปไม่กี่ turn เหลือห้า turn แล้ว ก็คือน่าจะรอประมาณสิบ turn นะครับ รวมกันสร้างเลเซอร์ทั้งหมดนะ ก็วิธีการเล่นวิทย์ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับภาค Gathering Storm นะ แต่ถ้าเป็นภาคปกติเนี่ย เขาจะปล่อยแค่สำรวจโลกนะครับ แล้วก็สำรวจดวงจันทร์ใช่ไหมอ่า แต่ผมจำได้ว่าสำรวจดวงจันทร์อ่ะมันจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะแยกออกเป็นสาม สามส่วนนะครับ จรวดอ่ะ แล้วเราสามารถสร้างจรวดสามส่วนพร้อมกันได้นะ ก็คือแบบว่าปล่อยสำรวจโลกปุ๊บ เราก็แยก สร้างปล่อยสำรวจดวงจันทร์เลยครับ
I shall return.
ถ้าเป็นภาคแบบไม่มีภาคเสริม ดี แอล ซี นะ โอเค เมืองนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย สร้าง Space Port เล่นไหม Production ก็เยอะอยู่นะ เอ่อ ไปครับ สร้างอีก อลูมิเนียมมาจากไหนเนี่ย หกสิบสอง โห เอาอลูมิเนียมมาเลย นี่แหละ builder ไปครับ ปล่อยชาร์จ โอเค คนนี้ก็ปล่อยชาร์จ ปล่อยเลยครับ เยี่ยม เอ่อ พลังงานไม่พอละ เดี๋ยวเอานี่เหมือนเดิม Laser Station อืม มาเดินตรงนี้ทำไมเนี่ย ผมได้ยินว่ามันมีบั๊กนะครับ ว่า เก้าปีแสงนะ เออ ถ้าพลังงานไม่พอเนี่ย มันจะทำให้เลเซอร์ทั้งหมดเป็นหมัน ก็ไม่รู้จริงเปล่า เอ้า กลายเป็นน้ำไปแล้ว พื้นดินกลายเป็นน้ำ เขตวิทย์ผมหายไปแล้ว ต้องสร้างใหม่ <laughs> ไอ้พวกนี้ไม่ต้องแล้วเนี่ย พวกเมืองพวกเนี้ย ไม่ต้องมาถามแล้วว่าให้ทำอะไร มา สบาย ปล้นไปเลย แปด turn เราชนะไปแล้ว ไม่ต้องปล้นแล้ว มาครับ ปล่อย สถานี เรารออีกเก้า turn เอ้ย ไม่ใช่ เก้าปีแสงต่อ turn ก็เหลืออีกสาม turn ก็ชนะแล้ว ผมกด Shift Enter สามครั้งก็จบเกมแล้วครับคุณผู้ชม โอเคครับ หนึ่ง สอง
There is nothing like
อืม ปล่อยออกไปอีก สองสถานี เดี๋ยวตามไปเลย สามสถานีครับ บึ้ม เรียบร้อย เป็นไงบ้างตอนนี้ สิบสามปีแสงต่อ turn เออ ผมอยากเร่งอีกนะ อืม ซื้อ builder แล้วเราก็ พลังงานพอปะ ปล่อยนี่เลยแล้วกันครับ อืม local consume this turn คือผมไม่รู้ดูพลังงานยังไงอะ คือไม่รู้ว่าแต่ละเมืองอันนี้มีห้าสิบ โอ้โห พลังงานห้าสิบเลยเหรอ โรงงานนิวเคลียร์เนี่ยนะ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นโรงงานนิวเคลียร์แต่แรกวะเนี่ย เออ ไม่ทันแล้วแหละ ผมว่า ก็อีก สาม turn ชนะใช่ไหม ปล่อยเลเซอร์ครับ น่าจะเปลี่ยนโรงงานเป็นโรงงานนิวเคลียร์นะเนี่ย ปล่อยไปเลย โอเค ปุ๊บ อัดเข้าไป ซื้อ builder builder เราเยอะมาก ซื้อไปเลย ซื้อครับ turn ถัดไป โอเคครับ ปล่อยออกไปแล้ว สอง สองลำนะ เป็นไงบ้าง ตอนนี้ สิบห้า ปีแสงต่อ turn ครับคุณผู้ชม อีก turn เดียวชนะ ผมกด Shift Enter ได้เลยนะ มันจะข้ามไอ้พวกนี้ไปหมดเลยครับ แล้วเราก็สามารถไป turn ต่อไปได้เลย ตามนี้ โอ้ เรียบร้อยครับ เหนื่อยมากเลย สิบสอง คนเนี่ย <laughs> คือมันรอนานอะแต่ละ turn มันรอเป็นนาทีเลย โอเคครับเรียบร้อย
Much as our ancestors did ages ago,
ไปแล้วจีน ไปอวกาศ
we thrust forward into the unknown.
ตามที่ request ไว้แต่ แรกโอ้โห
The first pioneers set forth on an uneasy course.
เล่นกันกี่ part เนี่ย จริงๆจีนควรไปเล่น
And yet once again did our people thrive.
สายวัฒนธรรมนะ ครับ สร้าง wonder เร็วๆ อะไรอย่างเงี้ย เอา builder ออกมา
Now,
<laughs>
under your leadership, we plot a new course and make another world
อืม
our own.
ตั้ง colony ที่ดาวอังคารนะครับ ระวังอย่าทิ้งแมตต์เดมอนไว้กลางทาง เดี๋ยวเราต้องกลับไปช่วย <laughs> นึกถึงเรื่องมาเชียนเลย โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์กันได้นะครับ เอ่อ คลิปถัดไปผมว่า เอ่อ ซีรีส์ถัดไปผมว่าน่าจะเล่นแบบศาสนานะ แต่คงไม่เล่น เอ่อ สิบสอง ประเทศแล้วมันเยอะไป <laughs> เพราะว่าทิ้งศาสนามานานแล้ว เล่นแต่อะไรก็ไม่รู้ เล่นแต่ทหารนะ อืม ครับผม แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนก็กดจอยเป็น Member Channel กันได้นะครับ เอ่อ คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ